ดีนะ เก็บไว้เหนื่อยใช่ไหม เวลาที่เราร้องบางทีเพลงช้านะแต่เราใส่ความต้องการไปเยอะๆแล้วเอามันออกมามันจะเหนื่อยเราจะรู้ตัวเลยว่าร้องเสร็จแล้วแบบเหนื่อยมากแต่ถ้าร้องเสร็จแล้วเราแบบเฮ้ยสบายนั่งคุยกับเพื่อนได้อีกแปลว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้ เบนไหวมาหรือจะพักก่อน กลัวเสียงอะดิ
พักเถอะ
ฮะ ทุกคนใครให้เบนพัก
ผม ทุกคนเลย
เป็นเอกฉันท์
แต่เบนน่ะเข้าใจ
เออ
งั้นเดี๋ยวเราพูด
งั้นไม่ต้อง
อยากไปพบ
เบา
ร้อง
ไม่ต้อง
แพทย์เหรอ
ๆอย่างนั้นเขียน
โอ้โห
ให้ครูอ่านเขียนได้ครู
อ๋อคิดได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราอ่าน
บอกคุณโรด
แบบว่า พูด
ไม่มีโทรศัพท์โตด้วย
แบบนี้ครับสมมติแบบว่า ใช้สื่อสารเอาได้ไหม
งั้นความต้องการเพลงนี้คืออะไร
โอ้ย
เดี๋ยวเจ็บคอเดี๋ยวเจ็บคอ ต้องแค่เอาความต้องการ
ความต้องการให้เขารับรู้ถึงความทุ่มเทครับ มัน
ต้องการให้เขารับรู้ใช่ไหม
ต้องการ อืม ครับ
ความต้องการอะไรนะคะ
ให้เขารับรู้ถึงความทุ่มเท
อืม
หรือไม่ก็
แบบให้เธอรู้เหอะว่าฉันทุ่มเทมาก
อืม
มันเหมือนกับ ลองเสี่ยงอีกสักครั้งหนึ่งแบบ
อืม
อกหักมาหลายครั้งแหละ
อืม
แต่มาเจอเธอคนนี้แหละ น่าจะ คนนี้แหละใช่เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงแต่แบบ คนนี้แบบน่าจะเข้าใจเราได้อะไรเงี้ย
อืมโอเค
ผมเขียนเรื่องมา
ถูกต้องตรงเดะเลย
ลองเสี่ยง
เขียนนิทานมา
ลองเสียง อ๋อนิทานด้วย
อ๋อ เดี๋ยวให้พี่เต๋าอ่าน
ดู
แต่มันเป็นแบบเละๆเทะๆหน่อยนะครับ
ดีเลยอันนี้เราเก็บไว้นะเก็บไว้เป็นข้อมูล
โอเคแสดงว่าเข้าใจถูก
น่ารักมาก นี่คือแบบเป็นน่ารักมากอะเขียนเรื่องมาด้วยอะใครเขียนเรื่องมาบ้าง
เงียบอ๋อ
เขียนด้วยเหรอโอ้ยน่ารักมากตบมือให้หน่อยค่ะ
เขียนให้
เนี่ยเราก็จะมีละเอียดในอารมณ์การเขียนจะทำให้เราละเอียดอ่อนในอารมณ์มากขึ้นลองถ้ามีเวลาว่างไปเขียนเรื่องของตัวเองที่ตรงกับเพลงในแต่ละวีคอย่างนี้อันนี้ตีความ
พูดดูเนื้อเดี๋ยวผมจะพูดเบาๆ
ให้ครูดู ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปเอาให้เสียงหายก่อนให้เสียงหายก่อนแต่เราเข้าใจ
ทำอะไรอ่ะ ครู
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะส่งการเข้านอนด้วยการ
โอเคครูค่ะ ไม่เป็นไรเก็บเสียงไว้เก็บเสียงไว้
หาพื้นที่ของตัวเองเราจะแปลงร่างเป็นเมล็ดบัวเล็กๆหนึ่งเมล็ดที่อยู่ใต้น้ำ หาพื้นที่ของตัวเองเลยค่ะเมล็ดบัวเป็นไง เม็ดบัว